สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU ครับคือต้องบอกก่อนนะไม่ว่าผมเองนั้นจะทำงานหรือว่าจะเล่นเกมแน่นอนครับการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีความเมื่อยล้าอยู่แล้วทำทั้งทีเนี่ยใส่ให้สุดใส่ให้พังกันไปข้างหนึ่งดังนั้นน่ะถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวช่วยที่ดีอย่างเช่นเก้าอี้ที่นั่งสบายโต๊ะทำงานที่สามารถปรับระดับได้เก้าอี้ที่สามารถเอนหลังพักผ่อนได้หรือว่าเป็นสไตล์ ergonomic นะครับชื่อแรกที่เรานึกถึงคืออะไร Lunio นะครับซึ่ง Lunio เนี่ยบางคนอาจคิดว่ามันมีดีแค่ที่นอนอย่างเดียวถูกต้องไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนี่คือ Lunio Ergo เป็น system ของเขาเลยนะครับเห็นไหมในตระกูลนี้คือมีทั้งโต๊ะมีทั้งเก้าอี้ตรงนี้นะครับและตั้งคอมได้แบบดีมากคือมันสามารถ adjust ได้และมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนั่นเองนะครับนี่คือ Lunio ตัว Ergo นั่นเองนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Intelligent Balance Mechanism นะครับก็คือเป็นกลไกที่จะช่วยการเอนหลังนั้นช่วยให้นั่งสบายมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งอย่างเงี้ยนะครับหลังเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นเช่นมันจะแก้ปัญหาเรื่องของ Office Syndrome Office Syndrome ก็คือโรคที่เกี่ยวกับออฟฟิศแบบนั่งทำงานนานๆปวดเมื่อยคอบ่าไหล่อ่ะทุกคนก็เป็นอยู่ผมเองก็เป็นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสคุณก็ควรต้องเลือกใช้โต๊ะที่มันดีๆเก้าอี้ที่มันดีๆที่จะ support ร่างกายเราเอาจริงนะผมจะบอกให้ Office Syndrome แต่ถ้าเป็นแล้วเป็นเลยนะครับสู้วันนี้ป้องกันไว้ดีกว่าไม่ได้หรอถูกต้องไหมฮะถ้าคุณคิดว่าโอเคเก้าอี้ไหนก็ได้อันนั้นผิดจริงๆแต่ที่ผมทำงานมานะเก้าอี้ไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกสินค้าหรือต้องเลือกเก้าอี้ให้มันถูกต้องด้วยเพื่อลดการบาดเจ็บจากคำว่า Office Syndrome นะครับผมเชื่อว่าป้องกันดีกว่ารักษาแน่นอนดังนั้นเนี่ยเราจะป้องกันด้วย Lunio Ergo นั่นเองครับที่เก้าอี้ที่เรารีวิวตัวนี้มันคือ Lunio Apollo นะครับ Lunio Apollo ตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้ตัวท็อปเนอะเพราะว่าเป็น best seller ของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับใช่ไหมแต่ว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นแนวแบบมินิมอลนะคือไม่ได้แบบมีอะไรเยอะนะครับสามารถที่จะเข้ากับห้องได้หลายแนวนะครับการดีไซน์แบบเรียบๆสไตล์แบบมินิมอลอันนี้ถือว่าเขาทำดีนะตัว Lunio Ergo ตัว Apollo ตัวเนี้ยนะครับแต่วันนี้นะครับจริงๆแล้วนี่มีสีดำด้วยมันมีสองสีสีดำแต่วันนี้ผมมีสีเทามานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งดูครั้งแรกเลยนะผมสาบานนะนี่ครั้งแรกผมนั่งเลยนะปึ๊บ เออโอ้โหเฮ้ยอันดับแรกที่นั่งไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าตามความจริงนะเออมันนุ่มอันดับแรกเลยมันนุ่มสองคือมัน support หลังจริงๆนะเทคโนโลยีของเขาไม่ได้โม้เนี่ยอันเนี้ยนะครับคือมันจะช่วยเปลี่ยนวันหนักๆของคุณเนี่ยให้สบายยิ่งขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับที่จะให้คุณเนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับพนักพิงเย็นสบายไม่ร้อนเขาบอกมาว่าอย่างนี้ <laughs> มันก็เย็นจริงๆนะมันรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของ air flow เหรอหรือ airism อะทำให้รู้สึกว่ามันมี air mesh ดีกว่า air mesh อย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่าทำให้อากาศมันถ่ายเทได้โดยที่เป็นผ้าตาข่ายใช่ไหมถ้าเป็นหนังแท้เนี่ยเหงื่อออกนั่งในห้องไม่แอร์ไม่ได้ถ้าเป็นหนังเทียมเนี่ยสะบักแตกอ่าโอเคไหม แล้วถ้าแต่ถ้าเป็นตาข่ายอย่างเงี้ยมันจะ flow มันจะมันจะ flow อย่างนี้นะครับก็คือพูดง่ายคือมันสามารถที่จะช่วยให้พนักพิงเนี่ยเย็นสบายแล้วก็ไม่ร้อนรวมถึงมี lumbar support นะครับ lumbar support ก็คือเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละที่เป็น lumbar support เนี่ยนะครับช่วยรองรับบริเวณเอวและส่วนล่างของหลังได้อีกด้วยนะครับมันปรับได้หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันปรับขยับได้อันนี้คือ lumbar support ที่สามารถขยับได้นะครับแล้วก็ ปรับได้อย่างอิสระนะครับไล่ตั้งแต่ที่รองคอ super wide นะครับใหญ่สะใจนี่ที่รองคอปกติรองคอมันเล็กนะแต่นี่เป็นที่รองคอแบบ super wide คือกว้างแล้วมันใหญ่พนักพิงแขนสามารถปรับได้นะครับโอเคแล้วก็รวมไปถึงเบาะที่เป็นทรง waterfall edge นะครับเป็นทรงเนี้ยคือนอกจากที่ใหญ่ๆแต่เออมันใหญ่เต็มก้นจริงๆนะนี่ผมตัวใหญ่ขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยมันยังเหลืออยู่เลยนะเห็นปะมันใหญ่เต็มก้นจริงแล้วก็ช่วยลดอาการขาชาให้ด้วยนะครับโอเคสิ่งที่เข้ามาอยู่ในเก้าอี้ตัวนี้มันคือ Intelligent Balance Mechanism ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยต้องอธิบายก่อนว่าเป็นเทคโนโลยีจากอเมริกาที่เขาเอามาคำนวณการเอนอัตโนมัติให้เหมาะสำหรับผู้นั่งนะครับโอเคไหมคือมันไม่สามารถที่จะแบบปรับตึงได้แต่ว่ามันเป็นแบบเขาคำนวณมาแล้วว่าเป็น Intelligent Balance Mechanism เป็นกลไกที่ทำให้รู้สึกว่าเวลาเอนหลังแล้วมันรู้สึกแบบไม่ได้เอนมากไปจนไหลหรือไม่ได้เอนตึงไปจนเอนไม่ลงแต่นี่มันเอนลงนะเห็นปะมันเอนลงนะแต่มันเอนลักษณะที่แบบเออเฮ้ยมันอยู่ในจุดที่แบบไม่ต้องปรับตึงหรือไม่ต้องปรับให้มันแบบตึงมากหรือให้มันหย่อนมากคือไม่ต้องปรับเลยอย่างนี้คือ auto เขาเรียกเอน auto แล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็ balance กันดีนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Intelligent Balance Mechanism นั่นเองนะครับน้ำหนักมากก็ไม่ต้องหงายวืดไงน้ำหนักน้อยก็ไม่ต้องเกร็งหลังพยายามเอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยปกติเนี่ยจะใช้เป็นปุ่มดำๆที่มันหมุนเนี่ยอันนั้นหมุนเข้าหมุนออกตัวเนี้ยนะครับปรับความหนืดแต่อันนี้จะไม่ปรับนะครับมันเกะกะแล้วมันก็วุ่นวายด้วยนั่นเองแต่อันนี้คือไม่ต้องปรับเลยนะครับเพราะว่าต้องค่อยๆจูนค่อยๆไล่มันเสียเวลาเยอะนั่นเองนะครับแต่อันเนี้ยมันคำนวณมาหมดแล้วให้มัน smooth มากๆคือใครมานั่งก็คือจะมันจะเอนตามน้ำหนักตัวมันเลยเราเห็นเรียบๆอย่างเงี้ยนะมันจะมี system หนึ่งที่เรียกว่า synchronized system นะครับก็คือเวลาเอนเนี่ยจะสังเกตว่าพนักพิงกับเบาะมันจะขยับประสานงานกันนะครับนี่เห็นป่ะเวลาเอนเนี่ยพนักพิงกับเบาะมันจะขยับแบบประสานกันนะครับคือหลังเอนลงเนี่ยเบาะยกไปด้วยนะก็คือจะผ่อนคลายร่างกายทำงานแบบ synchronize กันคือ sync กันระหว่างเบาะกับพนักพิงหลังนั่นเองนะครับโอเคเนี่ยแต่ถ้ามันอยู่ที่เดิมแต่มันจะมันมันจะมันมันจะไม่สบายเท่านี้นะเอนได้ถึงสี่ระดับครับและรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลกรัมตรงนี้เนาะสังเกตดูนะมันทะลุทะลวงไปถึงข้างหลังเลยถูกต้องปะเนี่ยมันทะลุทะลวงไปถึงข้างหลังเลยนะครับตรงนี้เป็นส่วนของตัวรองคออันนี้เป็นแบบใหญ่แบบกว้างเลยนะกว้างมากแล้วก็เป็น air flow ด้วย air mesh อย่างนี้ด้วยเห็นปะครับอันนี้ปรับปรับได้ adjust ได้ไหม adjust ได้อันนี้ adjust ได้ adjust สูงต่ำได้ปรับให้มันพอดีได้นะครับโอเคไหม เห็นไหมปรับได้โอเคปรับก้มเงยได้สูงต่ำได้เพราะคอคนเรามันสูงไม่เท่ากันอยู่ละนะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้เป็นผ้าอย่างนี้ เรารับประกันว่าเย็นไม่ร้อนแน่นอนตัวเท้าแขนสามารถปรับได้ขึ้นลงอ่าปรับได้ สอง ดี ก็คือขึ้นลงปุ๊บแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนี่เดินหน้าถอยหลังได้แล้วก็ขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับปรับได้ขึ้นมาได้หลายระดับอยู่เหมือนกันนะคราวนี้ถ้าเราดูฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นการล็อกว่าเราจะปรับได้กี่ระดับตรงนี้อันนี้เป็นการล็อกกับไม่ล็อกดีกว่าผมลองนั่งดูโอเคก็คือตั้งแต่สบายๆแล้วล่ะแล้วตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่แน่นไปก็ขยับให้มันตรงได้อย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่โดนใช่ไหมผมก็ปรับให้มันอ่ะผมก็จะประมาณนี้ให้มันดันหลังล่างเราพอดีถูกต้องไหมครับโอเคอันนี้เป็นการล็อกปุ๊บมันก็จะล็อกเห็นไหมล็อกถ้าอันนี้เราก็จะปล่อยเอนด้วยอะไรฮะ intelligent balance mechanism อันนี้คือแบบไม่ต้องมีตัวปรับเลยนะคือมันเอนสบายดีนะถ้าเราเอนสุดก็เอนสุดอย่างเงี้ย มันก็อยู่กับเราจะทิ้งน้ำหนักเท่าไหร่ยิ่งเราทิ้งมากก็เอนมากโดยที่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากถ้าเราแบบเอออยากจะโฟกัสงานอ่ะโฟกัสงานอย่างเงี้ยอ่ะก็ดูหนัง เห็นปะชิลเห็นปะแต่ว่าเราสามารถล็อกได้นะครับปึ๊บล็อกเลย สี่ระดับเราได้สี่ระดับนี่หนึ่งระดับอันนี้อันนี้ลึกสุดใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมปึ๊บอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่อันนี้คือสามารถล็อกได้อันนี้คือล็อกหลังได้อันนี้สูงต่ำปะอ่าอันนี้สูงต่ำปกติอยู่แล้วโอเคสูงต่ำเป็นแก๊สสปริงนะครับสูงต่ำได้ฟื้ดต่ำจืดสูงขึ้นมาเห็นไหมอ่าอันนี้ความโหดของตัวนี้คือมันสามารถปรับเบาะเนี่ยตรงก้นเนี่ยถ้าเรามีขาหน้าขาที่มันยาวหรือขาอ่อนที่มันยาวเนี่ยนะครับสังเกตดูนะถ้าอย่างเงี้ยพยายามให้มันกินให้หมดหรืออาจจะเหลือนิดนึงตรงเนี้ยแล้วแต่ความสบายได้ความคือมันสามารถปรับได้หมดนะครับเห็นไหมตรงนี้สามารถขยับได้ขนาดนี้นะดูดิ นะก็สามารถ adjust ได้นั่นเองครับอันนี้ถ้าผมผมก็นั่งผมก็นั่งประมาณนี้โอเคไหมแต่ถ้าสมมติว่าพื้นที่มันน้อยไปก็ขยับมา เห็นไหมนี่ก็โอเคเห็นไหมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับปึ๊บอ่าตรงนี้นั่งสบายใช่ไหมโอเคมันสบายจริงๆนะอันนี้เป็น Air Mesh ข้างหลังไม่ร้อนแน่นอนมี Lumbar Support เก้าอี้ปรับได้อันนี้เซตได้ปรับได้แค่นี้ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวพิงคออ่าพนักพิงอันนี้มันสามารถหนึ่งก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับผมเองก็ปรับให้มันตรงได้ใช่ไหมเพราะหลังคนเราไม่เท่ากันอยู่แล้วนี่เห็นไหมแต่ที่โหดคือเห็นเก้าอี้ขนาดนี้ตัวแค่นี้นะมีเลือกสองสีใช่ไหมสีดำกับสีเทาใช่ไหมครับแล้วก็เบาะเอนหลังปรับได้สี่ระดับและรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลกรัมหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลกรัมใครที่หนักตัวเยอะไม่ต้องห่วงเลยนะนี่ไงเราก็สามารถพิงได้อย่างเงี้ยสมมติเราดูหนังเนี่ยสมมติมีจออย่างเงี้ยแล้วก็ปรับขึ้นมา ปุ๊บ เนี่ยมันก็จะแบบเห็นไหมเอนได้เยอะขึ้นหรือว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บ position การพักผ่อนจะเป็นอย่างนี้เราก็ปรับให้มันลงมานิดนึงอ่ะอาจจะงอนิดงอหน่อยให้มันเข้ากับเนี่ยให้มันเข้ากับสรีระของเราได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อ่ะอย่างนี้มันจะเห็นไหมถ้าเราวางไม่ไม่ตรงไงนะครับมันจะมีช่องว่างนานๆทีมันจะเมื่อยนะอันนี้ในมุมการพักผ่อนนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเก้าอี้ตัวนี้ผ่านในมุมของการทำงานนะของดีรับประกันของดีต่อมารุ่นน้องอ่ารุ่นน้องของมันดีกว่านี่คือตัวที่เราสามารถจับต้องได้หรือเปล่าครับมันคือ Lunio Ergo Starlight นะโอ้ดีไซน์เขาดีไซน์ดูแพงดีนะดูเรียบง่ายดีนะจุดเด่นมีอะไรบ้างหนึ่งคือพนักพิงแบบตะข่าย Cool Like Mesh ตรงนี้นั่งสบายไม่ร้อนอบอ้าวแน่นอนเห็นปะนี่จับดูรู้ว่าเย็นละเพราะไม่มีแบบเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยนะครับสองพนักพิงศีรษะเนี่ยปรับสูงต่ำได้และหมุนขึ้นลงได้โอเคแล้วก็แผ่นรองรับรูปคลื่น Ergo Wave นี่รับหลังเนี่ยเขาจะดีไซน์เขาเรียกว่า Ergo Wave สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ช่วย support ส่วนหลังและกล้ามเนื้อช่วงเอวก็คือตัวนี้แหละนี่ไง Ergo Wave คือตัวนี้ Lumbar Support นี่แหละนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ Arm Rest เนี่ยปรับได้สามทิศทางเดี๋ยวเราดูปรับได้ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็มีระบบคำนวณการเอนอัตโนมัติลดการออกแรงสิ่งที่เรียกว่า Intelligent Balance Mechanism ตรงนี้เขาจะให้มาด้วยในตรงนี้ก็โอเคนะไม่ได้แย่นะครับตัว Lunio Ergo Starlight เนี่ยเอาตรงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ที่ถูกออกแบบมาให้คนตัวเล็กๆเนี่ยนั่งได้แบบสบายๆนะครับโอเคถ้า Apollo เนี่ยมาในสไตล์แบบเท่ดุดันเนี่ยอันนี้ตัวเนี้ยสไตล์เท่ดุดันสไตล์แบบมินิมอลตัว Ergo Starlight เนี่ยก็จะมาอีกแนวหนึ่งคือการใช้สี Starlight ที่มีความเรียบหรูอยู่แล้วนะครับโอเคเหมาะกับคนถ้าให้ห้องทำงานเนี่ยมีแบบมีความ cozy คือมีความหรูอะ cozy นะโอ้ไอตัวนี้รองรับได้น้ำหนักสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกกรัมมันเหมือนเก้าอี้มินิมอลที่แบบขนาดมันไม่โหดนะใช่ปะปรับตำแหน่งปรับอะไรได้หมดพื้นที่กว้างห้าสิบเซนคือมันไม่เลอะเทอะมันดูแบบเรียบร้อยดีนะ ห้าพัน กว่าบาทนะเรียบร้อยดีนะครับตัว Lunio Ergo Starlight ตรงนี้นะครับนอกจากมีดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะตัวนี้นะก็ยังดีต่อร่างกายด้วยนะครับเพราะว่าลดอาการปวดหลังนะครับปวดคอปวดไหล่หรือว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้นั่งเก้าอี้ที่นั่งทำงานหน้าคอมนานๆเนี่ยผมถึงบอกไงว่าเก้าอี้ดีๆเนี่ยมันจำเป็นแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าอนาคตโตไปเนี่ยกลายเป็นคนปวดหลังขึ้นมาเนี่ยนะเสียตังค์เยอะนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราลงทุนอันดับแรกที่เราเลือกได้คืออะไรสุขภาพอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Starlight เนี่ยราคาตัวนี้สบายกระเป๋านะไม่แพงนะครับไม่แพงประมาณ ห้าพัน กว่าบาทตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่ตรงนี้ให้มาแบบคือที่มันเกินราคาไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาให้มาว่าเป็น intelligent balance mechanism ก็คือตัวเอนอัตโนมัติตรงนี้นะครับแล้วก็แบบตัวท็อปอย่าง Apollo นี่ผมนั่งตัวท็อปอยู่อันนี้ตัวรอง Starlight ตรงนี้นะครับโอเคไม่ต้องมาปรับหมุนไม่ต้องมาจูนอะไรเหมือนกันหมดก็คือทั้งคู่นี่มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า intelligent balance mechanism นะครับคือเอนหลังสบายไม่ต้องกลัวหงายหลังตึงนะครับพร้อมกับ synchronize system ก็คือโยกเอนทำงานสอดคล้องกันก็คือเวลาโยกไปปุ๊บไอตัวข้างล่างเนี่ยไอตัวตัวรับก้นเนี่ยก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับโอเคปรับได้สองระดับในระบบโยกเอนแล้วก็ปรับสมดุลตรงนี้นะครับ อืมเดี๋ยวผมลองนั่งดูดีกว่าโอเคตัวนี้เรียกว่า Lunio Ergo Starlight นะครับ Starlight หลักๆแล้วผมว่ามันคล้ายๆรุ่นพี่มันแต่สังเกตดูว่าไอ้ตรงนี้มีความบางกว่าตรงนี้ตัวรับก้นเนี่ยมีความบางกว่าแต่นุ่มเหมือนกันนะนุ่มเหมือนกันข้างหลังดีไซน์ออกมาเย็นเหมือนกันแล้วก็เป็น see through เหมือนกันสังเกตดูดีว่าหลังมันเป็น see through ตัวนี้เป็น S curve เขาเรียก Ergo curve มันจะเป็นโค้งอย่างนี้เลยเพราะสุดท้ายแล้วสรีระของเราเนี่ยหลังของเรามันยังไงมันก็ต้องโค้งอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นรูปตัว S อยู่แล้วเขาก็ดีไซน์ให้กับใกล้เคียงกับ body หรือว่าร่างกายมนุษย์ที่สุดนะครับเขาคงไม่ได้เอาเอาควายมานั่งหรอกครับใช่ไหมครับเอาวัวมานั่งอะไรเงี้ยครับเอาคนมานั่งดิครับอันนี้คือปรับ lumbar ได้นะโอเคข้างหลังจะเป็นตัวนี้จะไม่มีปุ่มปรับให้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรหนืดอะหนืดหรือคลายอะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีมันจะเป็นตัวเขาเรียกว่า intelligent balance mechanism ก็คือเอนอัตโนมัตินะครับโอเค อย่างเงี้ยถ้าเราเงี้ยถ้าเราแรงไม่ถึงมันก็ไม่เอนนะต้องลงไปนั่งครับโอเคไหมลองนั่งเลยแล้วกันโอเคปุ๊บโอเคสิ่งที่ผมรู้สึกได้คืออะไรฮะตัวนี้มันสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้อ่าโอเคระดับแรกสูงต่ำนี่คือมาตรฐานอยู่แล้วเนาะสูงต่ำแต่สูงต่ำแต่แม่งนุ่มดีว่ะ โอเคไหม โอเคดังนั้นเนี่ยต่อมานะครับถ้าเราปล่อยแล้วเราล็อกปุ๊บปุ๊บอ่ะล็อกเห็นไหมมันจะล็อกแค่นี้แล้วก็เวลาเอนลงมันก็ยกขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหมตัวเนี้ยมันยกขึ้นเหมือนเดิมตัวก้นมันเห็นไหมจะรับกันพอดีเห็นไหมครับ นี่ก็จะล็อกได้ก็คือล็อกได้แล้วก็เป็น auto เป็น balance แล้วก็เวลาเรานั่งเนี่ยนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะปรับให้มัน support กับหลังเราได้เนี่ยเห็นไหมมันค่อยๆดันหลังเราให้มันตรงได้ตรงนี้นะครับตัวแขนนะครับ arm adjustment adjust ได้เยอะไหม นะครับ adjust adjust ได้เยอะ เนี่ยสูงต่ำได้อันนี้ซ้ายขวาได้โอเค สูงต่ำได้ซ้ายขวาได้อันนี้สำหรับประชุมอันนี้เล่นโทรศัพท์อันนี้อ่าถอยหลัง เดินหน้าได้เห็นไหมชิล สบาย ปรับได้ตรงนี้นะครับก็คือปรับได้เยอะแหละพักผ่อนก็ปุ๊บใช่ไหมสมมตินั่งดูหนังนะนอนดูหนังนะพักผ่อนพักผ่อนอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเห็นไหมก็แบบอย่างเงี้ยสบายก็พอดีเลยเห็นปะเนี่ยเอนหลังพอดีเลยเออเฮ้ยสบายทั้งสองตัวครับโอเคไหมนี่คือตัว Lunio Ergo Starlight ถ้าตัวนี้คือ Apollo ต่อมาเราจะพูดถึงโต๊ะนะครับแน่นอนมีเก้าอี้ต้องมีโต๊ะนะครับถ้าเราใช้เก้าอี้แล้วเนี่ยนะไอ้ตรงนี้จะเป็นโต๊ะจากตัว Lunio นะครับมันคือ Lunio Ergo Space วันและ สอง นะครับคือมีเก้าอี้แล้วเนี่ยมันต้องมีโต๊ะด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่กำลังเล็งโต๊ะอยู่ก็ไม่ต้องไปไหนไกลครับเพราะว่านี่คือโต๊ะที่มันสามารถปรับได้และก็เข้ากับเก้าอี้ได้เป็นอย่างดีมันคือยี่ห้อเดียวกันนี่คือ Lunio Ergo Space วันและ Space สอง เป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้าตัวนี้เป็นโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า Space วัน สี Wood Jupiter นะครับ Space วัน สี Wood Jupiter นะครับซึ่งสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ตั้งแต่ต่ำสุดคือ เจ็ดสิบสาม เซนสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบแปด เซนปรับได้ ห้าสิบ เซนนะครับและยังจดจำความสูงที่พอดีกับตัวเราได้นะครับพูดง่ายคือมีระบบ Memory อันนี้ไม่ยากเลยมีระบบ Memory หมดเลยนี่อุ้ยเนี่ยกดมันก็ mem ได้เห็นไหมโอ้เขาทำดีเว้ยเฮ้ยเป็นเก้าอี้ที่ไม่กี่ตัวที่ผมรู้สึกว่ามัน smooth มากเลยว่ะจริงๆนะสาระมันขึ้นลง smooth แท้ล่ะ เนี่ยเจ็ดสิบหกเซนจำได้ mem ได้เห็นไหมแต่ว่าโต๊ะตัวนี้มาพร้อมกับระบบเขาเรียกว่า Smart แอล เอส เอ็ม Lunio Spine Mode ตัวนี้คือเป็นโหมดที่โต๊ะเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นลงอัตโนมัติระหว่างทำงานคือเวลาทำงานไปเนี่ยมันจะมีระบบ Lunio Spine Mode ตรงนี้ระบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าโต๊ะมันจะค่อยๆปรับขึ้นปรับลงไม่ให้แบบร่างกายมันจดจำหรือว่าร่างกายมันเมื่อยอยู่เกินไปคือปรับขึ้นให้ร่างกายมันขยับได้บ้างนั่นเองครับเรียกระบบระบบนี้ว่า Smart แอล เอส เอ็ม Mode นั่นเองนะครับก็คือขยับขึ้นลงอัตโนมัติระหว่างการทำงานนั่นแหละโอเคก็คือพูดง่ายๆคือมันจะมีระบบนี้ที่เก้าอี้บางทีก็ขยับขึ้นขยับลงบ้างอะไรบ้างนี่คือโหมดนี้คือไม่ให้มันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อหรือมันค้างไว้ตรงนี้นะครับอืมค่อยๆขยับขึ้นค่อยๆขยับลงระหว่างการทำงานให้บริหารคอและไหล่ได้ทีละนิดให้มันไม่ตึงนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมึนหัวเลยเพราะเขาเนี่ยคำนวณมาแล้วว่า speed ประมาณนี้กำลังดีต่อสุขภาพและไม่รบกวนการทำงานของเราด้วยนะครับอืมแต่ดีไซน์สวยนะ top โต๊ะสวยมากเป็นลายไม้ top โต๊ะสวยขอบมนขาสวยแล้วมอเตอร์ smooth มากนะครับมอเตอร์ smooth มากนะครับโอเคไหมขาแต่ขาสวยคือมันมาแนวโค้งๆ curve ๆไม่เหมือนใครดีนะแต่ว่าสวยไม่พอนะรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมหมายความว่าอะไรผมขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับตรงนี้นะครับมีทั้งไซส์ S ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ แล้วก็ไซส์ L คือ หนึ่งร้อยหกสิบคูณแปดสิบ อันนี้ผมว่าผมน่าจะเอาไซส์ S มาอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีตัว Lunio Ergo Space ทู นะครับอันนี้มีทั้งไซส์ S และ L เหมือน Space วันเลยก็คือตัวนี้อันนี้จะปรับได้ทั้งหมด เจ็ดสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เซนจะสูงกว่า Space วันนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับที่น่าสนใจคือตัวนี้เหรอมันจะมาพร้อมกับตัว control แบบ touch screen เออเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นจาก touch screen ผมรู้สึกว่ามอเตอร์ที่มอเตอร์เขานุ่มอย่างเลยว่ะและโหมด Time Reminder มีระบบแจ้งเตือนว่าเราขยับตัวได้แล้วนะครับเตือนให้เราขยับตัวกันเพราะว่าบางทีเราทำงานเพลินไงทำงานเพลินอะไรเราไม่ได้ขยับตัวเงี้ยมันก็จะมีโหมดที่ว่าเตือนตึ๊ดๆๆนั่นจุดเด่นคือมี Time Reminder ก็คือสามารถตั้งเวลาแจ้งเตือนได้ทุกๆสามสิบนาทีหรือว่าทุกๆสองชั่วโมงนะครับเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถจากนั่งเป็นยืนนะครับลดอาการที่เออนั่งนานอะไรเงี้ยตัวนี้รับน้ำหนักได้สูงสุดแปดสิบกิโลกรัมนะครับโอเค เนาะแล้วก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวด้วยประหยัดพลังงานนะครับนิ่งและเงียบแต่มันเงียบจริงๆนะแล้วก็ mem ได้สามระดับตรงนี้นะครับ Anti Collision System ก็คือเป็นระบบการป้องกันชนสิ่งกีดขวางนะครับก็คือเวลาชนปุ๊บมันจะเด้งออกนะครับโอเคไหมก็คือเราสามารถใช้ทำงานได้เวลานั่งคิดงานแล้วนั่งทำงานเนี่ยนะครับเรานั่งทำงานได้อันนี้คือเรานั่งทำงานแล้วมันเมื่อยไงผมเองก็เป็นคนที่ยืนทำงานบ่อยเห็นปะมันทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนอิริยาบถได้อะไรอย่างนี้ได้ไหมนี่คือการยืนทำงานใช่ปะสำหรับตัว Space One นะครับคือ Space One เนี่ยมันก็สามารถยืนได้แล้วก็ mem ได้นะครับ mem ได้เราลงมาที่เจ็ดสิบหกเซนอันนี้สามารถที่จะ mem ได้แล้วก็มีปุ่มที่เอาไว้ให้มันให้ให้หมุนเอาเองได้ด้วยเนี่ยเราก็ตั้งไว้ให้มันขยับเองนะครับโอเคยืนทำงานก็ได้นั่งทำงานก็ดีนะถ้าจับคู่กับตัว Apollo เนี่ยก็จบเลยนะคือบางทีเก้าอี้เนี่ยนะโต๊ะเนี่ยนะผมแนะนำทุกครั้งว่าเวลาซื้อเนี่ยซื้อแบบปรับระดับได้ดีกว่ามันจะได้ทำให้เราสามารถที่จะปรับได้ได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนะถ้าอย่างนี้เราก็สบายเห็นปะมันจะพอดีกับมือเราคือสังเกตดูนะครับถ้าโต๊ะสูงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับมือห้อยนะเห็นไหมทำยังไงครับมันทำได้ครับแต่มันจะเมื่อยครับตัวนี้มันจะชนครับแล้วตัวนี้มันจะเมื่อยนะมันต้องเสมอกันหมดเลยเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับน้ำหนักลงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมไหล่จะไม่ทำงานพอศอกลงได้ปุ๊บมือจะไม่รับน้ำหนักเพราะน้ำหนักลงที่ศอกเห็นปะแต่ถ้าสมมติว่ามีอย่างเงี้ยเกยขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันต้องรับน้ำหนักนะข้อมืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราพอดีปุ๊บน้ำหนักเราจะไม่ลงเลยน้ำหนักเราจะลงตรงนี้แล้วทำให้เราไม่เมื่อยไงเพราะน้ำหนักมันลงที่ศอกหมดแล้วอย่างเงี้ยน้ำหนักลงที่ศอกหมดแล้วมันก็สามารถทำงานได้แบบดูดิก็ไม่มีอะไรนะก็โอเคเห็นไหมครับโอ้ช่วยได้เยอะเนี่ยจับคู่กับตัว Apollo เนี่ยหรือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้มันขึ้นไปก็หลบมานี่แล้วตัวสอดเข้ามาดูดิโคตรชิลอ่ะดูดิอย่างเงี้ยนะครับโคตรชิลเห็นไหมเราสามารถที่จะแบบดูอะไรได้ง่ายขึ้นตรงนี้นะครับคือทำให้เราทำงานมีความสุขได้ง่ายขึ้นเห็นปะเวลาเราจับคู่กับตัวเก้าอี้อย่าง Apollo เนี่ยเราพิงได้เราแบบดูหนังได้แล้วก็สามารถที่จะแบบเออดูอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็ดูว่าจอมันสูงไปมันต่ำไปจริงแล้วมันต้องปรับที่คอมนะปรับที่โต๊ะได้เลยเห็นไหมก็ปรับได้อะไรได้หมดนะครับโอเคมี mem ให้มีอะไรพร้อมนะในส่วนของ Space ทู ก็เหมือนกันนะครับตัว Space ทู เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Single Motor นะแต่ว่าข้อดีของเขาคือมันเป็น touch screen นะครับเป็น touch screen เห็นไหมอันนี้เป็น Lunio ตระกูล Ergo มี touch screen บอกอันนี้มอเตอร์เดี่ยวนะครับมอเตอร์เดี่ยวสูงได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยโอ้อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดว่ะอันนี้คือเหมาะสำหรับที่เวลาเรายืนทำงานนึกออกปะเนี่ยเรายืนทำงานอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมเอา iPad มาวางเนี่ยเรายืนทำงานชิลๆได้เลยเนี่ยคุยเนี่ยมองทำงานปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเห็นปะ ใช่ไหมครับเนี่ยเล่น iPad อย่างเงี้ยเว้ยไม่แย่เนี่ยถ้ามันสูงไปแล้วก็ปรับลงเห็นปะอืมเดี๋ยวเราจะจริงจังหน่อยก็ได้อะก็อย่างเงี้ยนะจริงจังหน่อยก็เป็นประมาณนี้อ่ะโทรศัพท์ก็จะประมาณนี้หรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กก็จะประมาณนี้ชวบปุ๊บอ่าครบเลยวันนี้ถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กก็จะพอดีเลยนะผมรู้สึกว่ามันพอดีมากอ่ะอันนั้นจะสูงไปนะสูงไปแล้วก็แค่ปรับโต๊ะลงฮะจริงๆแล้วเซนหนึ่งก็มีผลนะเห็นไหมก็ทำให้เราสามารถที่จะแบบทำงานได้แบบคล่องยิ่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็พนักพิงอันนี้คือตัว Apollo ไงสบายขึ้นไหมหวานเจี๊ยบเลยเห็นไหมโคตรสบายเลยเห็นปะมันก็สามารถที่จะแบบนั่งแล้วเย็นด้วยนะสุดก็คือแม่งดีทุกตัวนะครับคือสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูเรื่องของราคากันนะครับราคาล่าสุดเนี่ยถ้าคุณอยากได้เก้าอี้นะเก้าอี้เขาจะมีสองแบบคือตัวถูกกับตัวแพงตัวหนักคือตัว Lunio Ergo Apollo ตัวที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะมีเลือกสองสีครับก็คือ Black Jet แล้วก็ Grey Aston อันนี้คือ Grey Aston นะครับและตัว Lunio Ergo Starlight เนี่ยนะครับราคาเหลือเพียง ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นอ่า ห้าพันสองร้อย สองร้อยเก้าสิบ จากราคาเต็มเท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ รับประกันสินค้าอีก สาม ปีนะครับสำหรับตัวคันโยกปรับระดับโช้คฐานล้อและก็ตัวล้ออันนี้รับประกัน สาม ปีนั่นเองนะครับแล้วในส่วนของตัวโต๊ะนะครับมีเก้าอี้ก็มีโต๊ะนะครับซื้อทั้งทีจะซื้อทั้งคู่ไปเลยนะ Lunio Ergo Space วันนะครับสี Wood Jupiter สีวอลนัทคือตัวนี้มีเรื่องสองขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบคูณแปดสิบ นะครับโอเคดังนั้นเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ เนี่ยก็คือยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หกสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มอเตอร์ดี touch screen โอเคโค้งมนขาแข็งแรงขาเหล็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวโต๊ะเนี่ยมันจะประกัน ห้า ปีสำหรับตัว Space วันนะครับอือฮึแล้วก็รับประกัน สาม ปี นับจากที่วันที่ได้รับสินค้าคือชิ้นส่วนพวกมอเตอร์หน้าจอควบคุมพวกนี้จะรับประกัน สาม ปีนะครับแล้วก็ภายใต้เงื่อนไขการใช้งานปกตินะดังนั้นเนี่ย Lunio Ergo Space ทูเนี่ยตัวเนี้ยราคาก็อันนี้ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ไม่แพงสำหรับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบคูณแปดสิบ อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับโอเคดังนั้นเนี่ยใครที่ต้องการเก้าอี้และโต๊ะนะครับเพื่อสุขภาพดีๆกับเราอยู่ตลอดไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ใครต้องการโต๊ะเก้าอี้เนี่ยมาใช้สักตัวในราคาที่แบบเบาๆสบายกระเป๋าเพื่อลดการเกิดอาการบาดเจ็บเพื่อป้องกันออฟฟิศซินโดรมเพื่อรักษาสุขภาพคอบ่าไหล่ก็มันเป็นเรื่องที่จำเป็นตรงนี้นะครับตัว Lunio Ergo เนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าทุกตัวเนี่ยมันคือ Lunio Ergo หมดเลยก็คือเป็น ergonomic หมดเลยนะครับโต๊ะเก้าอี้ที่นอนด้วยนะเอาจริงแล้ว Lunio คุมได้หมดเลยนะคุณสามารถใช้โต๊ะของ Lunio ได้แล้วก็นั่งเก้าอี้จาก Lunio แล้วถ้าง่วงก็ไปนอนจากที่นอนของ Lunio อ่ะแล้วก็ผมมองว่าราคามันไม่แพงแล้วมันสามารถตอบโจทย์ได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายและลูกเล่นต่างๆเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างครบพอสมควรนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะสามารถสั่งซื้อนะครับได้เลยครับที่เว็บไซต์ Lunio หรือ Facebook Fanpage ของเพจ Lunio เองนั่นเองนะครับก็คือมีทั้งที่นอนมีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยแต่นี่คือของดีราคาประหยัดนะครับส่งฟรีทั่วประเทศครับและประกอบฟรีถึงบ้านคุณโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องเสียเวลามาประกอบเองด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีการแนะนำการใช้งานเก้าอี้ได้ด้วยนะครับและใครที่ไม่อยากจ่ายก็ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนเก้าอี้เนี่ยเดือนละห้าร้อยโคตรถูกเนี่ยตัว Starlight เนี่ยโคตรถูกนี่ Starlight นะครับตัว Starlight เนี่ยโคตรถูกอันนี้ Apollo แปดพันกว่าบาทนี่อันนี้ก็จะมีความเย็นกว่ายาวกว่านะครับแต่ทุกอย่างก็ตามราคานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสินค้าดีๆจาก Lunio ซึ่งไม่ได้มีดีแค่ที่นอนแต่เขามีเก้าอี้เขามีโต๊ะแหมเหมาะสำหรับชาวเกมเมอร์จริงๆฮะและนี่คือ Lunio Ergo ครับที่มีเก้าอี้สองรุ่นพร้อมกับโต๊ะสองรุ่นในราคาที่จับต้องได้ครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกับสินค้าดีๆจาก Lunio ฮะ